ครับพี่น้องหลังจากยามไปแล้วปะนี่ คือไปยามโคกพี่น้อง นี่ที่ล่ะ <laughs> พาพี่กันพูดโอ้ยออกแสงหอดตัวพี่น้อง <laughs> ผู้ใดผู้ เฮ้ย ออกแสงหอดตัวโอ้ ผู้บ่าวใหญ่พี่น้องไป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 โอ้ยผู้มากกว่าก็หลายพี่น้องปากพี่ปากพี่เลยครับ ขึ้นโคกมานะ ออกไปในในก็มีพี่น้องเป็นยางพี่น้องเอ้ยมันติดในน้ำเขาบ่มือเนี่ย เราเริ่มกันครับ ไอ้ออกก้อนแล้วพี่น้องเสี้ยนโคกเสี้ยนโคก ไม่ใช่ดอกว่าเบิ่งด้วย มันเขามายามมาเลยแล้วไป มาพอปั๊บเลยคนนะ ดูพี่น้องเอ้ย
เห็นไป เห็นไป ตีตีให้เบิ่ง
นาน
ของแท้
ไป
นี่เราเจ้าป้าเขาว่า
จบปาก
เห็นไป
อ่า
พูดอะของแท้
ออกมาแล้วพอแล้วพี่น้อง
อืมนี่ละ
นี่แหละเพิ่นหูจักว่ามันออกหม้องไหนครับถ้าบ่จักมันออกนี่ก็มายางเศร้า
ให้เขา
ยางเศร้าหาบแล้วครับ
ให้เขาแล้ว
จ้างก็บ่พอ ขึ้นมาปรับก็มาปรับโคกได้รถพี่น้อง
ยัง ยังอีก
โอ้ย
โอ้ ตายก็ตาย
เราไปเลยครับ
เจอของแท้เนาะนี่ที่รถน่ะ
ว้า <laughs> ว้าเหมือนกุ๊บเลยหน่อยภาคพี่ภาคพี่สมุนเลย ยี่หลอกอะไร
ฮะ นี่ของแท้เลยเนี่ย
นี่ก็พลอยแล้วพี่น้อง
อ่านี่จะเห็นจังนั้นแล้วเนี่ย
นี่ละ นี่เห็ดครับ แหงก็ลองแหงกันครับ อยู่ใต้ดินครับ นั่น นี่แหละเจ้าของโคกพี่น้อง <laughs> ผมมาก่อนนะครับผมมาก่อนต่อให้ปะนะ
เชิญ เชิญมาก่อนเชิญ
<laughs> เป็นยังไงครับ
อืมฮะ ไปเลย
เป็นยังไงกันให้ออก
นี่เพิงนี่เพิง
เห็ดเผือกพี่น้องเห็ดเผือก
โอ้ยเน่าแล้วเอา
เห็ดกระจอนพี่น้องอันนี้เห็ดเผือกกระจอนนี่พี่น้องเด้อ
เน่าแล้ว
กระจอนนี่ครับบ่อมันนั่นเดี๋ยวมันนะมัน หมูแล้วพี่น้อง
น่าควรมันได้ ไปไปนี่ละ
ไปเรื่อยๆครับ
นี่เน่าไป
ผมมันโขกมวนกุ๊บเลยพี่น้องเอ้ย
อ่าตามสบายตามสบาย
ไปความเพียรพี่น้อง อาศัยหมองมันเคยเอาครับหมองที่บ่เคยเอานี่ไปกับบ่พอครับ หมิ่งอย่างเดียวพี่น้อง ใส่เกียร์หมาเลยคนหลายครับ <laughs> โอ้ยเสียวเสียวอยู่
สุรควัน
เหมือนปุ๊บ หาเบิ่งหมูเคยเอาแล้วครับ อยู่ในเบอร์ท่าผุน พักเพียเพียมันก็เลย โอ้ยอยู่ตะหนากับมีพี่น้อง
หลายหลาย
<laughs> มันหลายแต่คน หาไปเรื่อยครับ
หลาย
เอาอีกแล้วพี่น้อง อืมเอ้ยเฮ็ดจังไงล่ะ
ไป
ไปเสียมครับ นี่จังหมุนออกครับ เห็ดไข่อะไรเป็นสัตว์นี่นี่
มัน
โอ้
จ่อยมันจ่อยมัน
คนต่อยดอกมันครับน้องเหลือแต่ขาครับ
จ่อยมัน จ่อยมันเลย
คนหลายหลีกไปจากคนนะ ลูกหมดหลายก็ขึ้นมากพี่น้องตากว่าต่างหากินครับ
พอกัน
หากินพอกัน แม่นบ่คน นั่นนั่นนั่น
เหยียบมั้ง
แม่นแม่นแม่น ไปเบิ่งด้วยแม่นบ่ด้วย ยายเบิ่งด้วย อันน่ะ บ่เห็นติแล้วนี่
บ่ดิ เหยียบบ่
บ่แม่นเหลี่ยมนะมันขาวๆไหม มันนี่ไหม เห็นบ่
โอ้นี่
โอ้น่ะเด้โอ้บ่แม่น
เฮ้ยบ่แม่น เดี๋ยว
เฮ็ดจงเฮ็ดเบียร์พี่น้อง
อะไรกัน
โอ้ ตาเบียร์พี่น้อง
อะไร
หาขอหาเคี้ยวไปสิล่ะครับ
นี่ ไปที่ไหน อะไรโอ้ย
ไปเรื่อยๆครับ ไปพี่น้องไปพร้อมกันนะครับปุ่นอีกหนึ่ง
อากาศ
โอ้เห็ดไฟครับ โอ้ ต้มหัวดึงหน่อยเหรอพี่น้อง ทำไข่ไก่เหรอครับ ยามเป็นแล้วขึ้นมาใส่เห็ดต่อ ลองเบิ่งพอได้ห้องท้องมื้อเช้าปะนะ ยามเป็นประมาณนี้พี่น้องแต่เบิ่งไต่เห็ดสิมันบ่ เราเบิ่งกันไปเรื่อยครับ
ตอนนี้คือแนวเป็นโคกได้เฮ็ดลง
ให้ดูให้ผมไปบิดป้าให้ผมไปบิดป้า ให้ผมไป โอ้ยเปิดกล่องตัวเองบ่ น้องเอ้ยเบิ่งได้นั่นแหละครับ
เอาเดี๋ยวสิบนาที
ไปข้าวเดียว มันไปรุ่นเบ็ดเหมือนกันครับ ครับเป็นน้องเราจากไปยามเก็บเพชรลงมาล่ะพี่น้อง มายามเบ็ดรอบสองมึงรอบ เดือนตกครับเป็นว่าเดือนตกนี่ปลาเก็บเบ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งกันครับ รอบแรกเขาได้มาหลายเติบ เป็นพวกเก็บเพชร เรามาเบิ่งยามเบ็ดรอบสองพี่น้องรอบเดือนตกนะ เพิ่นว่า ไปลุ้นกันครับปุ่นไอ้เอากันครับ คือบ่รอบเดือนตกรอบเดือนตก เนี่ยยังยังอยู่พี่น้อง ถ้าลงแรงแรงนี่ครับ
เนี่ยเนี่ย
โอ้ก็ต้องสีงามพี่น้องเอ้ยครับ เขาย่ำขึ้นเนี่ยงามพี่น้องแต่ว่าย่ำไปถึงเหลียงครับ ย่ำขึ้นก็เหลียงพี่น้อง ย่ำขึ้นเขียวดีโพด เบิ่งกันมาถึงหมันมามันพี่น้อง พี่น้อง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 ครับเจอแล้วครับเจอแล้ว
แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยพุ่น ยากนะ เอ้ยเอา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  ปลาดุกเด้งเสีย
เป็นปลาดุกวะ จุดพวกเขาขาดแล้วนะ
ขาดถึงตรงไหมเดี๋ยวตรงสูง
เนาะ
ว้า อู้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 
โอ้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 
อู้ อู้ ปื๊ดพี่น้องเอ้ย
ปลาดุกปลาดุกหน้าตัวนี้
ปลาดุกหน้าปลาดุกหน้าพี่น้องเอิด
ตัวปลาดุกนี่
โอ้
จอดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับให้
จับแล้ว
โอ้ยพวกนี้พี่น้องเอ้ย
ตัวปลาดุก
โอ้ปลาดุกไหมอ๋อปลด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  ถือมือก่อนเด้อ
จับดีนะ
ปลาพี่น้องเอ้ย
จับบนนี้ปลดตัวนี้นะ
ปลดได้ปะ
ฮะจับกล้องไหม
ฮะ จับปลาไปถือเบี้ยงพี่น้อง <laughs> โอ้เนี่ย
โอ้ตัวปลานี่ ตัวปลาโลดเลยวะ
โอ้นี่พี่น้อง โอ้ตัว ปาดปาดปาดรอบสองพี่น้อง
ศอก ยี่สิบเซน
เอ้า ง่าเพิ่นได้ล่ะ <laughs> สองก็ต้องเอาอยู่ครับ
อืม
โอ้ป่า
พอเขาขอดเก้าหนึ่ง
คอเข่าขาดคอหนึ่งพี่น้อง
อ๋อ
จะไปคือเก่าแล้วครับ
เดี๋ยวไปอีก ตัวนี้ตัวปลาดุก
เฮ้ยตัวปลาไหมพี่น้องเอ้ย
แล้วพอมันกินหนักแล้วพอมันกินหนักเนาะ
มันซ่อนครับ อืมปลาตัวตัวมันกินยาก
ปลาเนี่ย ปลาตัวนี้
ถ้าถึงฝนตกมาจะมายำหลบฝนตกเศร้าเนาะ
ฮะ
ไปเลยครับ อีกแล้วพี่น้องอีกแล้ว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 อ๋ออ๋ออ๋อ
แม่นแล้วแม่นแล้วแม่นแล้ว
อ๋อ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 
มันปลาดุกมัน
แมน ขอหยาขอหยาของปะ อุ้ยพี่น้องเอ๋ยเอ้ยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋
ตัดโอ้ตัวปลาไหม
ย ไปตะมันไปตะมัน ป้าตู
นี่ไหม
คมหัวคมหัวคมหัว
ตัวปลาไหม
เอามือคมหัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เอามือสอดกเงียงมัน ปาด พี่น้องเอ้ยตัวป่าครับ แต่เลียใจกันเนาะ
ทีนี้ก็จะปลาไหม
ปาดมึงเนี่ย เต็มมือพื้นเลยเลยพี่น้อง สองตัวแล้วครับ
เอาโอเก่ง
อืม
โอเก่งนะ บ่เก่งกินไหนวะ
ปล่อย
เฮ้ปลาดุกไหม เป็นตาย่านนะ
พี่น้องเอ
สองตัว้โล
ยตัวปลาไหมครับพวกล่ะ
สองตัวโล บอกตัวปลานะ เพราะมันกินเบ็ด
บาดพวกพี่น้องเอ้ย
เพราะมันกินเบ็ดยากเลยนะ
ตัวนี้คือปลดยากกันล่ะ จูด จูดเลยปลดไม่ได้ ให้จูดเลย
เราเล่น
เลยพี่น้องปลดไม่ได้ครับ ตัวปลาพี่น้อง อ๋อ
อันนี้ครับ
พวกล่ะพี่น้องเอ้ย อ๋อ โอ้
นักของจริงๆแล้ว
นักของตึงเลยตัวนี้
เอาของนี่บ่หลง
โอ้
ถ้าเงี้ยง อืม เอาปิด
เรียบร้อยพี่น้อง สองไร่แล้วครับ ไปไปไปดีครับไปดีครับ เมื่อวันนี้ตัวนี้เหรอ
เออเดี๋ยวเด็ดขาดแล้วมันไม่ใช่อีกแล้ว
อ๋อวันนี้ละ ตรงไหม ยันกันเรื่อยๆครับ หลังหนีฟ้าพี่น้องหลังหนีฟ้าครับ เงี้ยยังอยู่ เอาลงอีก ลมก็มาแล้วพี่น้องเอ้ยผมมีตกพระฝนครับ โอ้ยเป็นสะท้อยมาแล้วพี่น้อง เอาเล็งมือเล็งมือเล็งมือ เล็งเจ้า อย่ามันแล้วเจ้าพี่น้องผมก็ได้ให้เดียวครับ ผมติดตกเพราะฝนโอ้ยอีกแล้วพี่น้องอีกแล้วครับอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว โอ้ย โอ้ยพูด โอ้นี่ปลาช่อนปลาช่อนพี่น้องปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อนครับ
ก้อนเนี่ย
อ่า เอา มาพอฝนพี่น้องเอ้ยครับ ของเลยครับ อ๋อพ่อฝนตกอ่ะ
เรียนได้สิ
ดึงแกลนพี่น้องเอ้ย เอา เอาเอาล่มพี่น้อง เอา ยัดเขาของไปเลย ยัดเขาของเลยฝนจะตก เดี๋ยวรักเนื้อเสีย เอาเป็ดเหยียบลงในของเลย ลงมาแล้วลงมาแล้ว ตัวนานั่นของก็ก็ของอยู่เลยอีกแล้วพี่น้อง
แม่นบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น
โมแมน
บ่แม่น
พอเขาลมครับ
ต้องขอลง
ไป ลงมาพ่อคนพี่น้องเฝ้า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  ใช่พี่น้อง นั่นนั่นนั่นไม่ถือหรอกนั่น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  ไป ไปพี่น้องไปไป มาแล้วพี่น้องมาแล้วครับ อย่าได้พี่น้องนะ จังมารุ่นกันเนี่ยฝนตกกันครับอย่านี่กันบ่ได้ว่าเอาฝนตกกันพี่น้องฟังเสียงครับฟังเสียง ยามฝนมันเศร้าครับ
เอาของมันนะพี่น้องนะ
ไปเบิ่งกันครับเรื่อยๆ
ตัวมัน เออที่นี่เด็ด อืมแม่นติน่ะนี่เด้
คนแม่นติ
มับมับมันนี่
หืมดู
เนี่ย
โอ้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 พี่น้องโอ้โอ้
นั่นนั่นนั่นน่ะ เอาเอา
โอ้โหคอคอครับตัวนี้คอครับ
เอาแม่นอืม ก็ก็ก็
โอ
อื้ม
นี่เป็นได
บ่ใหญ่ความงาม
ความงามแล้วครับตัวละป้นพี่น้อง
ถ้าบ่บ่ขอล่ะเขาเอิ้น
ต้นลูกลูกบักคิกบักขอปะนะ
งาม
ฝนตกก็หอดถมบ่แหลมันเป็นพี่น้องเพราะว่าพ่อกบหน่อยพ่องามแล้วครับ จับกบหน่อยนั่นปะนะ จับปลาก็เป็นตะหลุดมือแต่ <laughs> เอาหัวมันเข่าตั้งฟ้ามือซะมันจะบ่หลุด
รถกินไม่ได้ติ
อืม
อ๋อ
เอื้องห้องพ่อเอื้องพี่น้องเอ้
อืม
ยครับสนั่นปั้นเพลินนะครับ
เออเนี่ยหาที่อีสานห้องย่ำเนี่ย
ครับย่ำหาอยู่หากินแล้วพี่น้อง เสียไปที่เก่าแล้วครับ
ฮะ
นี่แหละนี่ หาน้ำกันครับ โอ้ย
คงคือเป็นโค้งตรงท่านมันแม่นติแม่นบ่
โอ้โอ้ไม่ยัง มันแม่นติมึงดู
จังว่าคือเป็นโค้งตรงที่ มันก่อนมันก่อนเด้อ
อ๋ออ๋ออ๋อไม่ยัง ได้มึงดู คือแน่นแท้ โจกบังดู
ถึง ถึงถึงโน่นนี่ ไปแล้ว
โอ้โห
ไปแล้วบินไปแล้ว
ถึงงามไหมพี่น้อง
อืม
โอ้ย
มันคือมันแม่น
ดึงลงไปกินครับ
อืม
หากินคนหมาได้ไหนกับมันพี่น้องเอ้ย
มัน เงียนเงียนดีดิ
ขึ้นต้นหญ้าต้นนั้นนี่ เดี๋ยวต้องเลิกรอด เห็นกันอีกเรื่อยๆครับ ว่าแต่บ่ท้ายว่าแต่บ่ให้พี่น้องบ่น้ำดอกกันเลย วันนี้ฝนมันตกครับ ให้พี่น้องเบิ่งน้ำ เนี่ยหมดแล้วพี่น้อง อ๋อผมมันน้ำมือเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เนี่ย ถึงจุดนะโอ
มั้นว่ามันก็เดี๋ยวบ่ทิ้งเจอดิ
นาน
อ้าวนี่ปลาดุกนี่
นี่ปลาดุกพี่น้องปลาดุกปลาตอครับปลาดุกหน่อยพอดีพ่องามครับ
นี่จะ บ่ทิ้งเลยดิ
ปลาไหมปลาไหม
โอ้บ่ทิ้งบ่จับสิดิ ยิงงอกๆขึ้นอยู่นี่
งงแงแงก็ตื้อ มันสั่นแล้วเนาะ
อืม
งะงะแงมันออก
มักตัวนี้เป็นนี่
เอามือคมหัวเอาปลามือคมหัวเลยไหม
ถอดถอดมัน ฝังรถ
<laughs> ย่านหลายพี่น้อง
อืมยานนี่ดิ
<laughs> ตก เอาเบิ้งเดี๋ยวเบิ้ง
โอ้ของอะไร
ฮะ
อ๋อเสียนจับ
เอาไว้
นั่น จับเป็นบ่เต็มตัว
ฮะ จับง่ายจะไปจับแห้งตัวจับแห้งมันก็
แต่ย่านอยู่ที่
ย่านไปเจ้าของตัว สองมือสองนิ้วสอดลงไปเงียงมาตลอด จับปั๊บหลดตัว
มันบ่ถือ
มันก็อยู่ซื่อๆเนาะมันไหม
ลงไปได้
บ่ดิ้นเลยเนาะ ใช่ไหมครับ ฝนตกเต้าปลากินเบ็ดพี่น้อง แห้งขาแห้งแน่ทั้งลมพี่น้องเอ้ยทั้งปลาเหลี่ยมปลาห้องครับมันนึงตึงทาง เหยียบดีป่ะล่ะ
ดี พยานเว้ย
บ่แม่นบ้านเนี่ยซื่อๆเนี่ยตื้อมือของบ่แม่นเด้เป็นรอบแรกได้มารอบสองอันนี้พี่น้อง
เนาะ
รอบสองได้ปลาดุกตัวหนึงครับ พี่น้องเอ้ยครับตัวปลาเนี่ย ดีใจบ่พี่น้อง โอ้ย ตัวนี้ครับนี่แน่พี่น้องเอ้ย
มันแช่น้อยอยู่
สองตัวพวกนี้ เจ้าที่มันแข็งปลาแล้วมั้ง รอบแรกได้ปลาสี่หาตัวครับรอบสองได้สี่ตัว
สามสามตัว
มันก็ตัวพี่น้องตัวปลาดุกครับ ตัวน้อยตัวนี้พี่น้องก็ โอ้ยตัวปลาครับ นี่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  คนแฉพี่น้อง
ได้อยู่นะ
ไป
ได้ไหม
โอ้น้อง
ตาม
นี่สิพี่น้องครับหาอยู่ให้กินมันเฮากับหมาล่ะพี่น้อง รอบแรกมากับรอบสองมากับหมานั่นก็ครับ หลังจากลงจากไปเฮ็ดมา เฮ็ดก็ได้แน่ครับเพราะได้ห้องทองมื่นสอบนะ มายามเด็กก็ได้ปลาลูกสองสี่ตัวครับ มื้อสอบพอไหมเด้อพี่น้องเนาะลุ้นกันว่ามื้อสองจะมันประมาณครับ แล้วมันนี่กัน สวัสดีครับ อื่นมาหล่นไหมครับ